สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้องวันนี้พากินลวกจิ้มเนื้อค่ะ ลวกจิ้มเนื้อรวมมีเนื้องัวเครื่องใน มีตับ มีสะใบายนางค่ะพี่น้อง แล้วก็ซอสจ้ะ ซอสพะนะ <laughs> น้ำจิ้มแจ่วขมค่ะพี่น้อง ไปนึกถึง spicy sauce กำลังนึกถึงว่าสิใส่ภาษาอังกฤษว่าอีหยังจ้ะแจ่วขมเนาะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวจ้ะ ที่แรกอะตันซื้อเป็นจุมา แต่ว่าเนื้อมันบ่ค่อยสดพี่น้อง ตันก็เลยบ่มั่นใจ ตันก็เลยเอาลวกเลยค่ะ มาแล้วก็ของแฟนเพิ่นได้ตำไทยกับอันเนื้อย่างมาพี่น้อง ซื้อจากร้านอาหารอิสานมาชนกันบ่อ่านไลน์กลุ่มอย่างนี้แหละ <laughs> ตันก็อาจสิหยิบนำเลาเนี่ย แนวแกล้มลืมบอก มีพริกหน่วยค่ะพี่น้อง ใบบักกูด โหระพากะหล่ำจ้ะบ่มีกระเทียมตันบ่ได้ซื้อกระเทียมมาไว้มาเปิดงานกันเลย จิ้มแจ่ว
หนาว
หม่มเลยจ้ะแซ่บคือกันใบมะกรูดเหรอกินก็ขี้หมูเขาไหม
ไม่
กะหล่ำนะเอามาโชว์หน่อย <laughs> ด้วยน้ำลายท่านผู้ชมของแฟนเพิ่นสั่งตำไทยไข่เค็มจ้ะอีกอย่างหนึ่งก็เนื้อย่างหรือคอหมูย่างครับ
เนื้อย่าง
เนื้อย่างเนี่ยมาคนละร้านแล้วเนี่ยเนื้อย่างจ้ะตันก็สิได้กินนำเลาอยู่กับแจ่วเลาอันนั้นร้านบ้านไผ่กับ <laughs> ร้านบ่บ้านไผ่ปะทะกัน อุบลกับอันขอนแก่นตีกันซื้อมาชนกันเนาะมีสะใบายนางเอ้ยผ้าขี้ริ้วจ้ะกินนำใบมะกรูดแซ่บที่อยากลองแก้มใบมะกรูดอร่อย อันนี้ตับจ้ะพี่น้อง ตับวัว เขาไม่แถมแจ่วให้เหรอ
อืม
อ้าวแล้วที่รักปรุงเพิ่มเหรอ
อืม
เนื้อย่างพี่น้อง ทั้งย่างทั้งลวกผสมกัน เอื้อมใส่แล้วค่ะ เนื้อจ้ะ น้ำอะโวคาโดปั่นพี่น้อง บ่เข้ากันเลยกับอันนี้ โอ้ยเผ็ด
นี่ใบโหระพาเหรอมันใหญ่จัง
เขาใส่ใบเร่ง ปุ๋ยเร่งใบ สูตร14 15 16งงเลย ปุ๋ยมันจะมีเป็นสูตรนะ เผ็ดแบบพริกพี่น้อง กินนำใบบักกูดดีกว่า แบบนะ ใบผักกะแยงพี่น้อง มันเหี่ยวๆ มา สิลองเอามากินกับอันลวกจิ้มเบิ่ง ผักกะแยงกับตับลวก แปลกๆ แจ่วเขาอร่อย ชิมไหม
ต้มตำอร่อย
เขาใช้สองนิ้ว เพิ่นเปิบมือพี่น้อง ใส่สามนิ้ว เนื้อเหนียวนะ ของที่รักอะ ส่วนไหนไม่รู้ พอพี่น้อง เริ่มอิ่มแล้ว กินข้าวเหนียวมันอิ่มไวจ้ะ อยู่ท้องโดนพร้อม กินแล้วง่วงดีดีข้าวเหนียว ยอมแพ้ ปิดงานพี่น้อง อิ่มแล้ว กินแล้วตาลสิไปเปิดส้มผักที่เฮ็ดไว้ หมักไว้ 2 มื้อจ้ะ น่าสิเป็นแล้ว ส้มผักครั้งแรกในชีวิต แซ่บจ้ะ แต่แฮ่งอิ่มไว คลิปก็อาจสิบ่ยาวเนาะ ว่าข้าวเหนียวตาลอิ่มเร็ว บ่คือกินยำ กินตำบักหุ่งจ้ะ กินได้หลาย ถ้าบ่เผ็ดก่อน โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการคอมเมนต์เช่นเคยค่ะ เว้ย จะเป็นเส้นข้างเนาะ <laughs> พ้อกันเมนูหน้าค่ะ จั่งใดก็ฝากกดซับสไครบ์ให้ตาลด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ